ขนาดเพิ่งเล่นไปแค่ หก เกมแค่นั้นเองสำหรับราชาเมสซี่นะครับ อือหือล่าสุดเมสซี่ครับ เข้าชิงแข้งหน้าใหม่ยอดเยี่ยมของศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประจำปีนี้ครับมาตามกันหน่อยลีโอเนลเมสซี่ครับกองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินของอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเข้าชิงรางวัลผู้เล่นหน้าใหม่ยอดเยี่ยมของศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประจำปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสาม แม้เพิ่งเล่นในลีกไปแค่ หก เกมก็ตามเราต้องบอกว่าลีโอเนลเมสซี่ครับเข้าชิง สาม คนสุดท้ายสำหรับรางวัลนี้นะ โดยจะมีการโหวตจากผู้เล่นของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เจ้าหน้าที่สโมสร โค้ชผู้อำนวยการด้านเทคนิค แล้วก็ผู้จัดการทั่วไป แล้วก็สมาชิกของสื่อนะครับ แม้ว่าเมสซี่เพิ่งย้ายมาอยู่กับไมอามี่ในเดือนกรกฎาคมเท่านั้น แต่ก็ไม่น่าแปลกใจที่เขามีชื่อเข้าชิงจากผลงาน แล้วก็ Impact ที่มันน่าทึ่งในช่วงเวลาสั้นๆในอเมริกานะครับ การปรากฏตัวของเมสซี่ไม่เพียงแค่เป็นหน้าเป็นตาให้กับไมอามี่เท่านั้นนะ แต่ยังรวมถึงชื่อเสียงที่เพิ่มมากขึ้นของลีกในวงกว้างอีกด้วยผลงานเฉพาะในลีกนะครับ ดาวเตะวัย สามสิบหก ปีอย่างลีโอเนลเมสซี่ทำไป หนึ่ง ประตูกับ สอง แอสซิสต์จาก หก เกม แต่ถ้ารวมทุกรายการแล้วเขาซัดไปถึง สิบเอ็ด ลูก และจ่ายให้เพื่อนยิงอีก ห้า ครั้งจาก สิบสี่ เกมครับ รวมถึงพาอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยคว้าแชมป์คอนคาเคฟลีกครับ ซึ่งนับว่าเป็นถ้วยแรกของสโมสรอีกด้วย ยังไงก็ตามครับเมสซี่จะต้องแย่งกับจอร์โจส จากูมากิสนะครับกองหน้าของแอตแลนตายูไนเต็ดแล้วก็เอดูอาร์โลเวนกองกลางจากเซนต์หลุยส์ตี้ที่เข้าชิงรางวัลนี้เหมือนกันนะครับ โอ้โห มาดูกันว่าใครจะได้ครับลงเล่นแค่ หก เกม เอฟเฟกต์ของเมสซี่ก็ทำงานได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นกระแสวงกว้างแล้วก็เป็นเมสซี่ fever ไปแล้วครับ อือหือทุกคนเลยครับ มีความคิดเห็นยังไงกับรางวัลนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ คุณคิดว่าลีโอเนลเมสซี่จะได้รางวัลนี้หรือเปล่า ก็จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม